สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีจอ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่เหรียญ หรือไพ่การเงินนะคะ จะเข้ามาสถิตอยู่ในช่วงเดือนนี้ ซึ่งเป็นเดือนที่ยังส่งผลด้านดีกับคนที่เกิดปีจอแต่สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของการลงทุนยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจเนี่ยอาจจะเข้ามาหวังในเรื่องของผลประโยชน์มากจนเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดปีจอได้รับแรงกดดันได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตานะคะ ก็ปรากฏไพ่ห้าไม้นะ อิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะ ก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ ไพ่ไม้หรือไพ่งานเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นแหละ แต่เป็นอิทธิพลของไพ่เสียหาย ฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะ ในเรื่องของงานหรือว่าในเรื่องของธุรกิจต่างๆ ยังติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการแข่งขันน่ะในเรื่องของธุรกิจการงานค่อนข้างมากด้วย ฉะนั้นเดือนนี้ยังต้องรอบคอบควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ ใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไป จะทำให้ยังเกิดโอกาสอยู่ไพ่ปีศาจเข้ามาหานะคะ ก็คือเป็นไพ่ที่มีเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำงานที่ถูกล็อบบี้นะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาแหละ หรือเข้ามาสร้างเงื่อนไข หรือเข้ามานะคะ ทำให้มีเรื่องของผลประโยชน์ หรือต้องมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะคะ เกิดขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของงานด้วย โดยเฉพาะเอกสารต่างๆ หรือเงื่อนไขหรือข้อเสนอเนี่ยที่เกิดขึ้นต้องตรวจสอบนะคะ ให้ดีนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะ ที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลในด้านดีมากๆ หน้าที่จะเข้ามานะคะ สร้างการเปลี่ยนแปลง หรือเข้ามานะคะ ทำให้เกิดโอกาสหรือเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้น ฉะนั้นก็ต้องรอบคอบนะคะ เดี๋ยวก็ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกันนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วย โดยเฉพาะเอกสารเกี่ยวข้องกับงานหรือเอกสารด้านการเงินเนี่ยนะคะ ก็ยังต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่ากับคุณแม่เนี่ยนะคะ หรือผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็ยังต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน แล้วอาจจะกระทบทั้งเรื่องของงานหรือกระทบในเรื่องของการเงินได้นะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ รวมถึงตำแหน่งของคนรักเนี่ยมองว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดี หน้าที่จะมีเรื่องของข่าวดี หรือมีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของบุตรหลานบริวารลูกน้องเดือนนี้ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามานะคะทำให้การเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือทำให้ธุรกิจการงานน่ะเกิดการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงบุตรหลานบริวารอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามานะผลักดันน่ะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานส่งผลในด้านดี ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเดือนนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ หน้าที่จะมีการพูดคุย มีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงตำแหน่งของการช่วยเหลือเนี่ย เดือนนี้ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจ หรือเข้ามาสนับสนุนเรื่องของการเงินด้วยในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดปีจอนะคะ ในช่วงเดือนนี้ไพ่ยิปซีก็ค่อนข้างแนะนำให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านเอกสารต่างๆ เรื่องของสัญญานะคะ เดือนนี้ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครนะคะ ควรอยู่นิ่งๆนะคะ แล้วก็ให้รอบคอบในเรื่องของงานหรือเอกสารต่างๆด้วยในช่วงเดือนนี้ ระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านคดีความ รวมถึงนะคะ ปัญหาด้านสุขภาพ อันนี้ก็ต้องรอบคอบด้วย และก็ไม่ควรนะคะ ที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันเด็ดขาดในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ก็ยังต้องนะคะใส่ใจอ่ะในเรื่องของการทำงานให้มากที่สุด แล้วก็ละเอียดรอบคอบในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดปีจอในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มีความกังวลใจในเรื่องของการเงินนะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของอ่าความเครียดอะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการเงิน หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจอาจจะเข้ามากดดันในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นก็มองว่ายังเป็นความรู้สึกที่ยังมีโอกาสในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนอยู่ เพียงแต่ต้องลดความเครียดลง แล้วก็รอบคอบนะคะ ในเรื่องของการลงทุนลดความเสี่ยงลงนะ ก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีจอนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ หน้าที่จะมีเรื่องของธุรกิจการงานที่ส่งผลในด้านดี มีการเปลี่ยนแปลงในด้านดีนะคะ แล้วก็ทำให้ธุรกิจการงานมีโอกาสหรือมีการเคลื่อนไหวที่ดีมาก่อนแล้ว พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ การทำงานก็อาจจะมีปัญหา หรือมีเรื่องของการโยกย้ายนะคะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ก็ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะบางคนก็อาจจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะ หรืออาจจะถูกล็อบบี้บ้าง แต่ว่าก็จะมีการพูดคุยกันนะคะ ทำให้เรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยคลี่คลายไปสู่ในสถานการณ์ที่ยังส่งผลในด้านดีสำหรับคนที่เกิดปีจออยู่นะคะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะก็ต้องรอบคอบนะ ปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ รวมถึงในเรื่องของธุรกิจหรือการทำงานเนี่ยนะคะ ก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของเงื่อนไขหรือข้อเสนอที่เกิดขึ้นด้วย มันจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาสร้างเงื่อนไขในช่วงเดือนนี้แหละ แต่มันก็จะเป็นลักษณะของเงื่อนไขที่ยังเกิดโอกาสอยู่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ รวมถึงบางคนที่ยังว่างงานอยู่ ขอให้ไปสมัครงานนะคะ หน้าที่จะเกิดโอกาสที่ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่สองเหรียญ คนไหนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการบัญชี อยู่ฝ่ายสินเชื่อ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่ไม่ได้ทำในเรื่องของอาชีพนะคะ หรือสายการงานด้านการบัญชีนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องประคับประคองในเรื่องของการทำงานไปก่อน สองเหรียญนี่อาจจะต้องใช้เวลาถึงสองเดือนนะคะ กว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวนะคะ และก็ต้องระมัดระวังเรื่องของผลประโยชน์การเงินด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของปัญหาเข้ามานะคะ ให้ต้องแก้ไขในช่วงเดือนนี้แหละนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ หน้าที่จะมีเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ อิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยยังเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ ซึ่งทำให้คนที่เกิดปีจอหน้าที่จะมีโอกาสในเรื่องของรายได้หรือการเงินดีๆนะคะ เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากการลงทุน นะ หรือมีเรื่องของรายได้พิเศษ นะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะ ก็ยังทำให้เรื่องของรายได้นะคะ หรือการเงินนะคะ ยังได้รับโอกาสหรือประสบความสำเร็จ คนไหนที่ไปติดต่อนะคะ กับสถาบันการเงินก็มีโอกาสที่จะมีโชคในเรื่องของ อ่าข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในตำแหน่งนะคะ ที่ยังมีปัญหาก็คือตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัย สำนักงานร้านค้านะคะ ก็อาจจะต้องรอบคอบนะคะ ในเรื่องของเอกสารต่างๆด้วย ไม่ว่าจะซื้อจะขายหรือจะเช่าเนี่ย ก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีปัญหาการเงินกับผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะ ซึ่งก็ยังต้องอ่าใช้ในเรื่องของรายละเอียดนะนะคะ เข้ามาตรวจสอบในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้มากๆนะ ก็จะทำให้เรื่องของปัญหาต่างๆนะคะ ฟื้นฟูแหละ หรือถูกแก้ไข คือการเงินเนี่ยมันจะมีเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ เกิดขึ้น แต่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ อาจจะมีเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนแหละนะ ซึ่งยังต้องรอบคอบอยู่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม มันก็ยังเกิดความสำเร็จด้านการเงินสำหรับคนที่เกิดปีจอแน่นอนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ปรากฏไพ่คู่รักนะคะไพ่ใบนี้ก็มาเสริมดวงการเงินนะคะ ก็มองว่ายังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน รวมถึงนะคะ สถานการณ์ในไพ่ก็ค่อนข้างเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็น่าที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือต้องรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วย ซึ่งก็มีโอกาสนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ที่ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ถือว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลาพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ บางคนก็อาจจะพบรัก กับคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติแบบนี้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันก็ยังมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงเวลานะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วย ก็อาจจะทำให้เรื่องของการพัฒนาหรือการศึกษาดูใจกันเนี่ยนะคะ ต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะปรับในเรื่องของความคิดนะคะ ให้เข้ากันด้วย ฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนนะคะที่เข้ามานะคะ พัวพันในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะคะ ก็รอบคอบสักนิดนึงนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็เป็นสถานการณ์ที่มีเรื่องของความสดใสนะคะ เกิดขึ้นมาก่อนแล้ว บางคู่ก็มีเรื่องของการเดินทางร่วมกันนะ ทำให้เรื่องของความรักนะคะ ได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศแหละ หรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน มีเรื่องของความขัดแย้งนะคะ หรือมีเรื่องของความกระทบกระทั่งกันในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักด้วยนะคะ โดยเฉพาะบางคู่เนี่ยมีเรื่องของการทำธุรกิจด้วยกันน่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็อาจจะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ อาจจะได้รับผลกระทบ รวมถึงคู่ครองคนรักนะคะ อาจจะมีเรื่องของการนอกใจอ่ะ หรือว่าไปในสถานที่อโคจรในช่วงเดือนนี้หรือไปเที่ยว ช่วงค่ำช่วงกลางคืนน่ะ ทำให้เรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ ฉะนั้นก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะคะ มองว่าในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้ แล้วยังมีเรื่องของความรักที่ดีนะคะ เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เพราะว่ามีธุรกิจร่วมกันน่ะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ เกื้อกูลกันนะ ในทุกๆเรื่องด้วยนะ ฉะนั้นหันหน้าคืนดีกันนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของความรักชีวิตครอบครัวมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ก็ปรากฏไพ่แปดไม้นะคะ ไพ่แปดไม้มาเสริมดวงความรักในช่วงเดือนนี้นะคะ สำหรับคนโสดแล้วอ่ะ ก็มีโอกาสพบรักจากการทำงาน อาจจะมีคนเข้ามานะคะ มากกว่าหนึ่งคนนะคะ ก็เป็นความสดชื่นแหละสำหรับคนโสดนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักนะคะ ก็น่าที่จะยังเกิดโอกาสนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็อย่างที่พูดไปก็อาจจะมีธุรกิจร่วมกัน มีการขยายงานเกิดขึ้น แล้วก็ชีวิตในเรื่องของความรักนะคะ ก็ยังกลับมาปรับหรือกลับมาคืนดีกันได้ กลับมาทำให้ชีวิตนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่สดชื่นนะคะ มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องระมัดระวัง เรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ นะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาอาการอักเสบบริเวณช่วงบนนะคะ โรคเครียด โรคไมเกรนนะคะ มีปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเหลืองนะคะ ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะคะ ก็คืออาการอักเสบภายในแหละ ก็มาจากความอ่อนเพลีย หรือความวิตกกังวลนะ ก็ทำให้สุขภาพร่างกายอาจจะได้รับผลกระทบได้ รวมถึงบางคนก็พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ ฉะนั้นต้องรู้จักนะคะ รับประทานอาหารนะคะ ให้ ให้ถูกต้องอ่ะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ สุขภาพร่างกายก็จะดีนะคะ และก็ให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาการติดเชื้อต่างๆแหละนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายในนะคะ หรือว่าในเรื่องของช่วงล่างนะคะ ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยบางคนมีปัญหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์น่ะ อันนี้ต้องรอบคอบนะ แล้วก็ตำแหน่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือนะคะ ตำแหน่งของไต ถุงน้ำดี ท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบ อันนี้ต้องรอบคอบด้วย เดือนนี้นะคะ บางคนอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของอาการเจ็บป่วย หรือเรื่องของการผ่าตัด ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดี ไม่ใช่แต่สุขภาพของตัวเองนะคะ อย่างเดียว สุขภาพของผู้ใหญ่ใกล้ชิดก็มีโอกาสนะคะ ที่จะเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นต้องดูแลใส่ใจกันให้มากๆ และก็การทำงานของตับนะคะ ไม่ค่อยดีด้วย ฉะนั้นคนไหนที่ชอบรับประทานของมันๆนะคะ หรือว่ารับประทานอะไรที่มันเกิน เกินขีดจำกัดน่ะนะคะ ก็ต้องดูแลด้วย เพราะว่าอาจจะเป็นไขมันพอกตับนะ หรือว่าการทำงานของตับไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยนะคะ ได้รับผลกระทบได้นะคะ ฉะนั้นเดือนนี้สุขภาพร่างกายยังต้องระมัดระวังอยู่ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ปรากฏไพ่สี่ถ้วยนะคะ อิทธิพลของไพ่สี่ถ้วยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหาร ลำไส้ริดสีดวงไม่ค่อยดี บางคนเจออาหารเป็นพิษน่ะนะ ก็ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น ฉะนั้นสุขภาพร่างกายยังต้องระมัดระวังอยู่ คนที่เกิดนะคะ ปีจอวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานติดขัดไม่ราบรื่นนะ ต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ อาจจะถูกบีบนะคะ หรือถูกให้ออกจากงาน หรือบางคนยังว่างงานอยู่ สมัครงานยังไม่ได้สักที่แบบนี้นะคะ ฉะนั้นปัญหาต่างๆมันจะเข้ามาขอให้อดทนนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี คนที่ทำงานประจำนะ ธุรกิจการงานก็จะมีความขัดแย้งภายใน มีความไม่ลงตัวเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องของการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งยังต้องวางแผนรองรับนะกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาควบคุมเรื่องของอารมณ์ลดในเรื่องของความขัดแย้งลง คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ การทำงานก็ยังไม่โดดเด่นติดขัดนะ โดยเฉพาะนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายด้วย ซึ่งถ้าเกิดขึ้นก็ต้องวางมือ แล้วก็วางมือไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมานะคะ แก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายมากนะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีความขัดแย้งกัน มีความหึงหวงกัน ทำให้เรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัวนะคะ ไม่ค่อยลงตัวในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เครียดมากๆนะคะ การทำงานยังมีปัญหาติดขัดนะคะ เกิดขึ้นโดยเฉพาะเดือนนี้จะมีศัตรูซ่อนเร้นนะ หรือมีคนไม่หวังดีนะคะ เข้ามาสร้างปัญหาให้ เข้ามานินทาใส่ร้ายป้ายสีนะคะ หรือเข้ามาหลอกลวงแหละ ทำให้มีเรื่องของความทุกข์ใจเกิดขึ้น ฉะนั้นเดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์และรอบคอบ ในเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างด้วย ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายมากนะคะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะหรืออาจจะมีเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันติดขัดเรื่องของการเงินน่ะ มันก็จำเป็นน่ะ ที่จะต้องขายบ้านขายรถออกไปเพื่อนำเงินมาหมุนกับธุรกิจ ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนก็ต้องจำเป็นต้องขายที่ขายทางมาหมุนกับธุรกิจหรือมาใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้นะคะ ก็คือการเงินมันจะติดขัดแหละ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อการขายนะคะต้องรอบคอบในเรื่องของสัญญาต่างๆให้ดีด้วย ระมัดระวังการถูกเอาเปรียบในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่ยังไม่โดดเด่นนะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาชีวิตรักกัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะปัญหารักแทรกซ้อนหรือความสัมพันธ์มันอยู่กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์เท่านั้นนะ รวมถึงคู่ครองคนรักอ่ะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้ตลอดเวลาฉะนั้นก็จะมีเรื่องของความเครียดหรือความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพ ระมัดระวังปัญหาด้านคดีความด้วย บางคนก็อาจจะมีการโยกย้ายนะคะ ที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการโยกย้ายสำนักงานร้านค้าในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะ วันอังคาร ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆนะ เดือนนี้จะโดดเด่นมากๆ จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น บางคนก็เปลี่ยนงานย้ายงาน บางคนก็โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือมีเรื่องของการเดินทางเจรจาธุรกิจการงานประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนต่างต่างชาตินะ นะคะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านการสื่อสาร ธุรกิจด้านการขนส่งแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จและก็โดดเด่นมากๆ คนที่ว่างงานอยู่ขอให้ไปสมัครงาน คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะ มีสภาพคล่อง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พบคู่จากคนต่างจังหวัดนะ หรือว่าคนต่างชาติเข้ามาพัวพันนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะคะหรือมีเรื่องของข่าวมงคลเกิดขึ้น รวมถึงเรื่องของการเดินทางจะเข้ามาด้วยชีวิตรักจะมีความสดใสมากๆรวมถึงบางคู่อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะหรือคู่ไหนเนี่ยที่มีความรู้สึกว่าอยากจะมีลูกแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นมองว่าดีมากๆนะคะ บางคนก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะแล้วก็บางคนก็มีผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นเป็นที่ชื่นชมอ่ะชื่นชอบอ่ะนะคะของบุคคลรอบข้างนะคะ คนที่เกิดนะคะวันพุธนะคะเป็นเดือนที่จะมีเคราะห์นะในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์พยายามอยู่นิ่งๆในช่วงเดือนนี้นะคะไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ใครในช่วงเดือนนี้แล้วก็ในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของเอกสารที่เกิดขึ้นยังต้องตรวจสอบให้ดีจะมีคนนำปัญหามาให้นะคะนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะหรือทรยศหักหลังแหละทำให้ได้รับในเรื่องของผลกระทบในช่วงเดือนนี้บางคนอาจจะมีแรงกดดันในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจค่อนข้างมากหรือบางคนอาจจะถูกบีบให้ออกจากงานนะคะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังคนที่ยังว่างงานอยู่ก็ยังรู้สึกว่าโอกาสดีๆนี่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะวันเกิด ไปอยู่ในตำแหน่งอิทธิพลของไพ่เสียหายก็เลยทำให้เรื่องของโอกาสต่างๆอาจจะล่าช้าแต่มองว่านะคะยังเกิดโอกาสอยู่แต่ขอให้ระมัดระวังในช่วงนี้เอาไว้นะคะ คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึง นะคะหรือนะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทนายความหรืออัยการ นะหรืองานข้าราชการน่ะทหารตำรวจแบบนี้นะคะบางคนทำงานเป็นแพทย์เป็นพยาบาล นะคะหมอกระดูกนะคะหมอศัลยกรรมอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะน่าที่จะมีโอกาสที่ดีอาจจะมีการขยายธุรกิจนะคะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจหรืออาชีพด้านนี้ต้องรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายมีการต่อเติมมีการซ่อมแซมบางคนก็มีเรื่องของปัญหาสุขภาพทำให้เรื่องของการเงินนะคะก็มี ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบางคนมีปัญหาด้านคดีความบางคนถูกหลอกถูกโกงทำให้เรื่องของการเงินไม่ได้ส่งผลด้านดีในช่วงเดือนนี้ และก็ไม่ควรนะคะเข้าไปค้ำประกันในช่วงเดือนนี้เด็ดขาดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหานะคะอาจจะมีเรื่องของการใช้ความรุนแรงนะคะหรือถึงขั้นเลิกกันนะคะหรือถึง ขั้นหย่าร้างเลยนะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยรวมถึงในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของอาการผ่าตัดมีโอกาสที่จะเข้ามาฉะนั้นเดือนนี้ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้เรื่องของปัญหาติดขัดทุกอย่างลดลงไปนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการทำงาน คนที่ว่างงานขอให้ไปสมัครงานจะได้งานนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจที่ลงทุนไปก็เกิดกำไร มีความคิดที่จะต่อยอดธุรกิจก็มองว่าส่งผลในด้านดี รวมถึงนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ การทำงานเนี่ยนะก็มีลูกค้าให้การสนับสนุนหรือมีคนเข้ามาติดต่อด้วยทำให้ธุรกิจการงานก็เกิดการเคลื่อนไหวแล้วมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ แล้วก็บางคนมีความคิดจะซื้อบ้านซื้อรถนะ บางคนมีความคิดที่จะขยับขยายสำนักงานร้านค้าหรือลงทุนเพิ่มนะคะ ก็มองว่าเกิดโอกาสที่ดีเป็นช่วงที่เราอาจจะเก็บได้เก็บเกี่ยวอะในเรื่องของผลประโยชน์ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นมองว่าการเงินยังดีมากๆส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อน ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดโอกาส ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็เป็นเดือนที่จะมีธุรกิจร่วมกัน มีเรื่องของการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าความสัมพันธ์ยังช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี คนที่เกิดนะคะ ปีจอวันศุกร์นะคะ ก็เป็นเดือนที่ธุรกิจการงานยังเกิดโอกาสนะแต่จะมีความเครียดหรือมีความกดดันมากๆในช่วงเดือนนี้หรืออาจจะเหนื่อยอะในเรื่องของงานหรือธุรกิจในช่วงเดือนนี้นะคะ ขอให้อดทนแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ หน้าที่จะยังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสมากๆ ให้ระมัดระวังเอกสารด้านการทำงานหรือเอกสารด้านการเงิน คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ อาจจะต้องนะคะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาด้วยนะคะ ก็อาจจะได้รับแรงกดดันบ้าง แต่ก็มองว่าก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีไพ่การเงินดีๆเนี่ยมาอยู่ในวันเกิดอยู่ กว่าจะได้อะไรมามันต้องเหนื่อย มันต้องเครียดแหละ ถึงจะประสบความสำเร็จ ฉะนั้นต้องยืนอยู่บนความรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นี่ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มาจากการลงทุนนะ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย ที่อาจจะมีช่องทางให้รั่วไหลไปนะคะ บางคนก็อาจจะเหมือนกับมีเรื่องของรายได้เข้ามาก็จริงอะนะคะ แต่มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเข้าไปทำเรื่องกู้เงินอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะของการเงินที่ได้มาแต่ว่าได้มาแล้วเราเป็นหนี้อะนะ แต่ก็ยังถือว่ารายได้ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาด้านผลประโยชน์นะคะ หรือความขัดแย้งซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ พัวพันในเรื่องของความรัก จะเป็นคนที่มีฐานะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ที่ดีนะคะ แต่ว่าคนโสดอย่าเพิ่งเทใจ เพราะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันในช่วงเดือนนี้นะ มีความไม่เข้าใจกัน ความรักมันลดน้อยถอยลงไปนะ ก็จะมีเรื่องของชีวิตคู่ที่อยู่กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์นี่แหละนะคะ ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ คนที่เกิดปีจอวันเสาร์เป็นเดือนที่โดดเด่นนะคะ การทำงานหรือการลงทุนที่เกิดขึ้นจะประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่าโดดเด่นรวมถึงคนที่ทำงานด้านการเงิน หรือคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ ก็ถือว่าส่งผลในด้านดี คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะ ก็ถือว่าการทำงานจะมีความราบรื่น แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นมากๆนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ รวมถึงนะคะ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองธุรกิจก็ประสบความสำเร็จแหละนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมากๆ อิทธิพลของไพ่สิบเหรียญเข้ามาอยู่ในช่วงวันเกิดของตัวเองก็เป็นเดือนที่น่าที่จะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการเงิน รวมถึงอาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ บางคู่พบรักจากการทำงาน บางคู่อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปนานๆนะคะ จะเป็นชีวิตรักที่มั่นคงมากๆเลย ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็อาจจะมีธุรกิจร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความสุขนะคะ หรือยังมีเรื่องของการปรับความคิดกันได้นะคะ ฉะนั้นมองว่าความรักยังดี แต่ก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย คือบางคนก็อาจจะทำแต่เรื่องของงานหรือธุรกิจแหละ ทำให้มีเวลาใกล้ชิดกัน เดือนนี้ก็ต้องหาเวลาใกล้กันบ้าง จะทำให้เรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัว มีความลงตัวมากขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีจอ มองว่าการทำงานยังเกิดโอกาสถึงจะติดขัดบ้าง แต่ก็เป็นวิกฤตที่มีโอกาสนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็สามารถแก้ไขไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะเกิดขึ้นแต่ก็จะมีเรื่องของการเงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้แน่นอน ความรักก็ขอให้ใส่ใจกันปรับความคิดกัน จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากๆ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ ก็คือวันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ และก็วันศุกร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ ก็คือวันพุธ วันจันทร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีจอในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการร่วมงานกันเกิดขึ้น หรือมีเรื่องของงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่การทำงานยังมีการเคลื่อนไหวนะ แต่ก็เป็นเดือนที่ยังต้องใช้ความอดทนนะคะ อย่างมากๆในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วย หรือเรื่องของการตัดสินใจในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ ก็เป็นเดือนที่ปัญหาด้านการเงินจะคลี่คลายไปได้ แล้วก็ทำให้คนที่เกิดปีจอนะคะ ยังมีโอกาสด้านการเงินเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่ก็ยังเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ยังมีอุปสรรคนะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่อะนะคะ อาจจะเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ หรือเข้ามากีดกันในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ได้ ก็ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ไป หรือค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆแหละนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมาก ฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันด้วย แล้วก็ระมัดระวังนะคะ อย่าไม่มีปัญหากับผู้ใหญ่ ของอีกฝ่ายหนึ่งเด็ดขาด ก็คือผู้ใหญ่ ทางฝั่งของคู่ครองคนรักอ่ะ อย่าไปมีปัญหานะคะ พยายามที่จะปรับความเข้าใจกับผู้ใหญ่นะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ ดีมากขึ้น บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องไปดูแลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ของคู่ครองคนรักแหละ ก็อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะ ก็ ต้องพยายามให้กำลังใจกันแหละนะคะ แล้วก็หันหน้ามาคืนดีกัน แล้วก็พยายามพูดคุยกันตลอดเวลา จะทำให้เรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่ดีมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้มากๆ แล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ